อืมอ่ะอีกหนึ่งเรื่องเราเห็น ใน TikTok ที่มันเป็นไวรัลไหมที่ เรื่องชุดนอนของเราที่อดีตภรรยาเขาเอาให้อีกคนหนึ่งใส่หรือเปล่าหรือมันคนละชุดหรืออะไรอย่างเงี้ย เรามีความเห็นเรื่องนี้ยังไงบ้าง
จริงๆมันคือชุดเดียวกันไหม
ชุดเราไหม
ถ้าเห็นในภาพเหรอฮะ
เออ
มันก็ชุดผมอะฮะ
เออ
เออ
ถ้าในภาพคือชุด
เออ
แต่เราไม่คิดอะไรหรอกพี่มันเป็นที่สิ่งที่ผ่านมาแล้ว
เรา เออ
เออ
แต่จริงๆแล้วมันเป็นชุดเรานั่นแหละเพราะว่าภาพนั้นก็คือของมันของเรา
เออ
แต่เราไม่คิดอะไรจริงๆเพราะว่า
เออ
มันเคยใช้แล้วมันก็ไม่ได้มีปัญหาอยู่แล้ว
เออไม่ได้ติดใจไม่ได้
ไม่ติดใจ
อืม
จริง ๆ ไม่เห็นด้วยซ้ำเห็นตอนแรกก็ไม่ได้โกรธอะไรเพราะว่าไม่รู้สึกอะไรอยู่แล้ว
เออ เออ
ก็แค่แบบอ๋อแค่นั้น
เราคอมเมนต์ด้วยว่าทำไมถึงเอาของคนนี้ไปให้คนนั้นล่ะอะไรอย่างนี้ไง
อืม เออ อะไรอย่างเงี้ย
จริง ๆ แล้ว ผมก็ไม่รู้นะว่ามันพอเราเลิกรากันปีกว่าแล้ว มันอาจจะลืมหรืออาจจะไม่ได้นึกถึง
อืม
อันนี้เราเข้าใจได้ บางอย่างเราอาจจะลืมเอ๊ะใช่นี่หว่าอะไรเงี้ยแต่ว่าเราก็เข้าใจ ทั้ง FC แล้วก็ คนสวมใส่อะไรเงี้ยนะครับ
อืม